ก็เป็น พลังศรัทธาของ ชาวพุทธธิเบตที่มี ความตั้งใจที่จะมา กราบมาบูชา ใน พุทธคยาก็จะ มีเป้าหมายใช้เวลา สามเดือน มกราคมกุมภามีนา หรือว่าบางทีก็สี่เดือน เรามา ที่มา เขาก็จะมา ความตั้งใจมากราบมาไหว้ใช้เวลา สี่เดือน ก็เป็น ส่วนสำคัญที่ พระ ได้มีความตั้งใจ สร้างตั้งใจทำและถือว่าเป็น สิ่งที่ดีเรามาเห็นก็จะได้ มีพลังได้มีความ ตั้งมั่นได้ทำ ใครทำใครได้ใครทำใครได้ใครกินใครอิ่ม ไม่ได้ไปอิ่มท้องคนไม่ได้กินฉะนั้น การที่ เขาได้ทำได้สร้างก็ถือว่าเป็นของเขาเอง เมื่อทำก็มีความสุขแล้วก็ชีวิต ที่สั่งสม คุณงามความดีสั่งสมสิ่งที่ทำไว้ก็จะได้รับ สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นแก่ชีวิต อันนี้ก็เป็นการอบรมสั่งสอนที่ มี ส่วน สำคัญ เขาก็จะมีกะลำจ๋ายมีชาร้อนมาแจกกัน ก็เป็น ก็ว่า สร้างแล้วก็ให้มีก็จะมีพระธรรมะ ได้มา สร้างมาทำ เขาก็มี ทำด้วยให้ทานด้วย ก็ก็ดีมาเห็นเข้าใจก็เออเขาก็มีศรัทธา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการ สร้างการทำ ก็เป็นการ คลาย เรียกว่า รีแลกซ์ หรือว่าการสั่งสม ในส่วนต่างๆ ก็ถือว่า สำคัญ ชาวอินเดียเขาก็มาแต่ว่ามันมา จะมีของชาว มีวัดของเขาอยู่ ของพุทธศาสนาก็จะ มีของพุทธเจดีย์พุทธคยานี่ ที่ ได้ ทำได้สร้าง อย่าง เป็น กำลัง เรียกว่าถ้าเราไป <coughs> ที่ดารัมสลาหรือว่าที่ องค์ไดลาลามะอยู่ก็จะเห็นว่าเขาก็ได้ กราบได้ไหว้ มี ส่วนสำคัญที่มีความ มารู้ แล้วก็ได้ สั่งสม บุญบารมีให้ได้ทุกวัน ทุกวัน ว่าดี ก็มีอะไรก็มาแจกกันมีขนมมีอะไร มี อะไรก็ตอนเช้าก็จะมี มี แจกอาหารแจกขนม มีจัปาตีมีข้าวมีอะไรเขาก็ กินกัน เป็นการช่วยเหลือเป็นการให้ทานอีกแบบหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดี ดี ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ ได้บูชาแล้วก็ยังได้ให้ทาน ส่วน ใครทำใครได้ ใครทำได้ รีบเร่ง รีบเร่งสร้างรีบเร่งทำ ในส่วนของตัวเอง